ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้อง FC เบิดสุคนที่ติดตามดีเจเป็ดน้อยอารมณ์ดี มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวมุกดาหาร อยู่ที่ศาลเจ้าแม่สองนาง ตอนนี้มาฮอดแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้เบิ่งซะก่อน นี่คือศาลเจ้าแม่สองนาง พาพี่น้องมาไหว้พระซะก่อน ขอพรแต่สิ่งดีๆ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีโชค มีลาภ ขอให้มีบุญวาสนา เพราะว่ามากับหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางมาพ้อคือเก่าอาจารย์ พี่น้อง พ้ออาจารย์เอก มโนรมเฮานั่งข้อหม้ออยู่ขายลอตเตอรี่ เอ้า สวัสดีพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับผม
พี่น้อง อาจารย์เอกมื้อนี้คือได้มาขายลอตเตอรี่
โอ้ มื้อนี้มันมีแดด
โอ้ มื้อนี้มีแดด
สองมื้อขึ้นหลังพายุเข้า
ฝนมันตก
มีผลกระทบต่อลอตเตอรี่ได้
<laughs> เป็นจังได๋จังว่ากระทบ มันกระทบหม่องใด
คนซื้อ
เอา เจ้าก็ขายในฮ่มตั๊วเนาะ
คนซื้อก็บ่ออกมา เขาก็ย้านเขาเปียกเนาะ
เอา เจ้าก็บุกไปหาเขาตั๊ว เอาฮ่มกางไปหาขายตั๊ว
สิไปจังใด คนขายก็ย้านเปียกคือกัน เพราะฉะนั้นแล้ว
เอา แม่นฝนจังได๋มากระดอกกระเดียแต่อาจารย์ ผมอยากฮู้ว่าผู้ใดเป็นผู้จัดระเบียบฝนนี่แหม มันคือตกบ่ฮู้จักกาลเทศะ
ไอ้พี่น้อย เจ้าจะต้องขึ้นไปเทิงฟ้า
ขึ้น โอ้ ขึ้นไปเทิงฟ้าอีก เอาสิใส่บันไดใส่ละ
ไปถามพ่อใหญ่แถนเบิ่งเด้อ พ่อใหญ่แถน พ่อใหญ่แถนแล้วยากที่สุดคือขี้คันคากเด้
เอาขี้คันคากสิไปสู้กับพญาแถน
เออ ต้องนวลกันอย่างไงเลยว่า ฟ้องให้ขี้คันคากขึ้นไปถามว่า หมู่เจ้าจัดฝนจังได๋ บ่มีระเบียบเลย
เอา ผมได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวหนึ่งอันพญาแถนยันขี้คันคากตกลงมา <laughs> ถือก้อนหิน
พ่อเพิ่นเป็นตุ่มเนาะ
หลังลายมันบ่แม่นติ เอา มื้อนี้อาจารย์เอกมาขายลอตเตอรี่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละอาจารย์เอกมโนรมเฮา บัดนี้พี่น้องทาง FC ผู้ใดที่ติดตามดีเจเป็ดน้อย ก็สิพ้อกับอาจารย์เอกเป็นประจำ ประจำเด้อพี่น้อง เออ โคกโพนี่ละ หรืออยู่หม่องใดหม่องใดก็แล้วแต่ แต่ว่าให้พี่น้องติดตามบ่าวเป็ดน้อยอารมณ์ดีในช่องนี่นะครับ ทางติ๊กต็อกนี่ล่ะ ก็มีเรื่องราวดีๆ สร้างคอนเทนต์ดีๆ กับอาจารย์ มาพ้อกับพี่น้องป้องปาย บางครั้งบางคราวเฮาก็มีสิ่งดีๆ มารายงานแน่นอนอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
อาจารย์มื้อนี้มีหยังสิฝากกับพี่น้องเฮาบ่
ฝากไปกับ FC เด้อ
เออ ฝากไป FC เนาะ ผู้ใดเบิ่งติ๊กต็อกนี่
ความชั่วไม่ทำซะเลยดีกว่า
เออ ทำชั่ว
เพราะทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง เอาไปคิด มีหยังแน่เป็นความชั่ว มีหยังแน่เป็นความดี
เออ
แยกแยะแล้วก็ค้นหาคำว่าชั่วกับดีให้มันได้
เฮ็ดความดี
เฮาสิอยู่ในสังคมแบบมีความสุขที่สุด
เออ
ฝากนำแน่เด้อ
ครับผม นี่เป็นคำคมที่ได้มาจากอาจารย์เอกมโนรม ผู้ที่อยู่ในศีลกินในธรรมเลยพี่น้องเด้อ พุ้นละจนว่าบวชมาจนหัวขาวแล้วล่ะ <laughs> เอาโชคดีเบิดสุผู้ทุกคนครับพี่น้อง เอาก่อนไป ก่อนจากกะอาราธนาเจ้าแม่สองนาง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาและก็คุ้มครองพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน สวัสดีครับ